ป่วยเป็นอะไรคะเนี่ย
ป่วยเป็นมะเร็งกล่องเสียง แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ปอดลามมาปอด รักษาอยู่โรงพยาบาลวชิระ
อือหือ ค่ะส่องใกล้ๆได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
เนี่ยเขาจะมีแบบเจาะคอแล้วตอนนี้เวลากินอาหารนะคะทำยังไงคะเนี่ย
กินทางปากก็กินแบบอาหารอ่อนๆกินพวกข้าวต้ม กินพวกโจ๊กอะไรนี้
อ๋อคือยังยังพอมีกินได้เนาะ
อืม พอกินได้ทางปาก แต่ว่ากินแข็งๆมากไม่ได้
อือหือ แล้วใครเป็นคนดูแลพี่ดวงเขาล่ะคะเนี่ย
ก็เนี่ยเป็นคนดูแลเป็นคนดูแลก็
คือดูคนเดียว
ทำมาหากินอะไรไม่ได้เมื่อก่อนเราเคยทำงานเคยอะไรอยู่ขายของอะตัวเองนะแต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ต้องดูแลเขา
ค่ะ อ้าวแล้ว
ก็เลยไม่มีรายได้อะไร
แปลว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้เลย
อ่าไม่ได้ทำไม่มีรายได้อะไร มีหลานช่วยให้มั่งเล็กๆน้อย
อ้าว กลุ่มของเมย์นะคะเป็นกลุ่มเมตตาบารมี
ๆอืม ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยเมย์ตั้งใจที่จะมามอบให้อยู่แล้วอะค่ะก็คือจำนวน
ค่ะ
ห้าพัน นะคะพี่ๆทุกคนเขาร่วมกันช่วยเหลือมาค่ะ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
หวังว่าจะเอาไปเป็นแบบเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ขอให้แข็งแรงนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณทุกท่านแทนพี่ดวงกับพี่สาด้วยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ